โอเคครับ เข้ามาห้องเกมไวอีกแล้วนะฮะ มีอยู่ 8 คน impostor 2 คน สีชมพูยืนนิ่ง เขียวเข้ม ยืนทำอะไร ตัดไฟ ตัดไฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีดำ สีดำ สีดำ อย่านะ อย่านะ ไม่ใช่สีดำ ไม่ใช่เขียวเข้ม สีดำ เอ้า สีดำคนเจอ What ที่ไหนอะตรงทางเดินน่ะ ฉันอยู่กับสีดำนะ ตอนนี้เขาโอเค แต่รอบหน้าไม่รู้ ฉันอยู่ที่ reactor เขียวเข้มก็น่าจะโอเคนะฮะ สงสัยใครไหม ถ้าเขียวเข้ม ผมสีดำไม่ใช่ ก็เหลือแค่ฟ้าอ่อน น้ำตาล ขาว ชมพู ไฟดับน่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย ผมว่าสีขาวน่าสงสัยนะ จากการพูดการจา ข้ามก่อนก็ได้ ชิวๆชิวๆไม่รีบ map นี้กว้างจังเลย map นี้เนี่ยนะกว้าง ฉันอยู่ที่ greenhouse น่ะ ผมไม่เจอปุ่มอันนี้ขึ้นมานะ ปุ่ม report เมื่อกี้ แต่สีดำก็วิ่งกันมาติดๆนะ พร้อมกับเรา ไม่น่าจะเป็นคน kill ใช่ไหม ผมน่าจะดูไม่ผิดนะ เปิดเลยเพื่อน เปิดเลย โอเค แล้วคือชุดเหมือนกันไง ชุดปีกไก่ทอด <laughs> น่าจะเป็นคนดีใช่ไหมสีดำ อย่าทำให้เราผิดหวังนะสีดำ เอาไงดี ในห้องนู้นเราไม่มีอะไรเลย เราต้องไปทางนู้นน่ะ แต่เราอยากไปอยู่เป็นเพื่อนสีดำไง เราทีมเดียวกัน เราจะไม่ทิ้งนายไป เราจะอยู่กันนาย สีดำ โอ้โห สีชมพู เอาละเขียวไม่ใช่ ดำไม่ใช่ สีเขียวกับสีดำโอเค ที่ cafeteria เขียวกับดำโอเค ทีนี้เหลือแค่ 3 คนนะฮะ ฉันยังอยู่ที่ reactor อยู่ แต่เราเข้าไปใน reactor เมื่อกี้ไม่เจอไม่ใช่เหรอ สีน้ำตาลน่าสงสัยแล้วกัน ไม่พูดอะไรเลย สีขาวน่าสงสัย ฮะ โอเค สีขาวไปหนึ่ง ฟ้าอ่อนโหวตข้าม แต่น้ำตาลโหวตขาว เอา what เอาละเพื่อน งานยากแล้วทีนี้ เฮ้อ <laughs> อย่าเพิ่งคิว โอเค ก็เหลือแค่น้ำตาลกับฟ้าอ่อน ไม่ใช่ฉัน what เป็นไปได้ไหมว่าสีเขียวคิวก่อนแล้วก็ค่อยไปวิ่งไปกับเราโหวตฟ้าอ่อน สีดำน่าจะโอเคจริงๆนะ แต่ว่าเขียวเข้มไม่แน่ใจ ฟ้าอ่อนโดนไปฮะ <laughs> หนึ่งละก็เหลือคนหนึ่ง เหลืออีกคนหนึ่งว่าไง ว่ายังไง ตัดอะไร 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 คิวมาสิ คิวมาสิ คิวมาเพื่อนก็รู้ เปิดเผยมาเลยว่าแกคือ impostor คิวมา คิวมา คิวมาเลย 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 นั่นแหละ เพื่อน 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 เร็วเร็วเร็วก่อนที่จะ cooldown หมด เพื่อนรีบกด นั่นแหละ ฮะมันต้องมีคนเสียสละฮ่า no น้ำตาแน่นอน อย่าโหวตผิดนะ ทั้งคู่เลย อ้าว ออกเกมเองเลย <laughs> โอเค สีส้มมาห้องไฟ ตัดไฟ ไม่เป็นไร เราอยู่ใกล้ สบายสบายเพื่อน ไปทำงานต่อได้เลย สีส้มไม่ไปเปิดแล้วเมื่อกี้ แต่น่าจะไม่ใช่นะฮะ ผมมีอะไรยืนยันตัวได้ ผมมีสแกน ผมมีสแกน สบายแล้วทีนี้ แค่มีสแกนทุกอย่างก็จบ โอ้ สีเหลืองโดนคิว2คิวไปแล้วเหรอ สีส้มออกเกมด้วย โอ้โห ที่ไหน สีขาวเป็นคนเจอนะฮะ ที่ O2 ฉันมีสแกนนะ เห็นใครไหม ไม่เห็นนะอีก2คิว อีก2คิวเขาชนะแล้ว ไม่ใช่สีชมพูแน่นอน ยืนยันกันเองนี่ก็น่าสงสัยนะ ผมเจอมา 2-3 รอบแล้ว impostor ยืนยันกันเองเนี่ย ฉันไปที่ navigation น่ะ แล้วก็กลับมาที่ O2 เจอสีเหลืองนอนอยู่ตรงนั้น อาจจะเป็นสีม่วง skip ก่อน โอเค skip ก็ skip เมื่อกี้ใครบอกนะว่าเพื่อนโอเค สีเขียวใช่ไหมบอกว่าสีชมพูโอเค เพราะฉะนั้นเขียวกับชมพู น่าสงสัย สีชมพู สีเขียวมาดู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  เอาเพื่อนสแกนอยู่เหรอ ผมต้องรอคนสแกน เมย์คือใคร ใครชื่อเมย์ สีอะไร เขามีสแกนเหมือนกัน ชื่อขึ้นมา ไม่เปิดไฟกันละเพื่อนเอ้ย โอเคเปิดแล้ว ใครชื่อเมย์ สีขาวอ่ะ ไม่ใช่ เอ๊ะ ใครชื่อเมย์ โอ้โห ฟ้าอ่อน เฮ้ย ข้างล่างเพื่อน แล้วใครชื่อเมย์เนี่ย อ๋อ เมย์โดนคิวไปแล้ว สีดำ อีก1คิวก็จบแล้วฮะ self report กำลังจะไปที่แอดมิน ประตูก็ล็อก สีขาว report ล่างตลอดเลย เพื่อนโหวตใครกัน สีขาวโดนไป4ครับ ถ้าไม่ใช่ก็คือ เป็นความโชคร้ายของคน report แต่สีขาวใช่ <laughs> เหลือฟ้าอ่อนคนเดียว เพื่อน เอาชนะให้ได้ เอาชนะให้ได้ ผมโมสีชมพูกด รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมอ้าว สีม่วงรู้ฮะ สีฟ้าอ่อนทำไมล่ะ รู้ได้ไง ไม่ใช่ฉัน เอาเดามั่วนี่โบยไปทั่ว เขียวเข้มโดนโหวต เนี่ย งานพังเพราะเพื่อนนะฮะ เรียบร้อย โดนคิวจบ ได้เป็น impostor กับซันต้านะฮะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นรอ cooldown ก่อน มีใครสแกนไหม โอ้ สีดำกดปุ่ม อย่าโบยมั่วอีกนะ What อะไรอีกแล้วอ่ะ อ้าว คนกดออก สีแดงแบบสงสัยสีฟ้าอ่อนนะฮะ เอ้า What สีแดงบอกว่าสงสัยฟ้าอ่อนบอกว่าอยู่แถวแถว med bay อย่างเดียวเลย ก็โดนโหวตแล้วเหรอ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ อย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัด รอ cooldown ก่อน โอเค ปิดไฟละ ปิดไฟแล้ว มีใครให้ kill ไหมตรงนี้ สีแดงเพื่อนเรา ไฟน่าจะเปิดเร็วๆนี้ เปิดแล้วด้วย เปิดแล้วด้วย โอเค สีขาวโดน kill อย่าบอกว่า kill เองโหลด report เอง kill เอง report เอง ที่ไหน cafeteria ฉันรู้ว่าสีเขียวปลอดภัยนะ เขาซ่อมไฟอยู่ใกล้ๆฉันน่ะ สีฟ้าอ่อนวิ่งออกมาจาก cafeteria น่ะ สีน้ำเงิน น้ำเงินกับฟ้าอ่อนทะเลาะกัน โยนกันเองนะผมต้องโหวตคนใดคนหนึ่งนะฮะ ไม่น้ำเงินก็ฟ้าอ่อน ฟ้าอ่อนแล้วกัน เหมือนจะเป็นจุดอ่อนของเมื่อกี้ ผมแทบไม่ต้อง kill เลยนะเนี่ย ยังไงดีเพื่อน เดี๋ยวเป็นคิวไหมเพื่อน ไม่ มีใครมาเปิดยัง เอ้า report ทำไม ไม่รออีกคนนึงมาแล้วค่อย kill แล้วค่อย report อย่านะเพื่อน สีเขียวไม่ ใน reactor ดูเขาจะโยนมาที่ผมหรือเปล่า โอเค ก็ยังดี ฉันมากับสีส้มน่ะ แล้วเราก็เจอร่างเขา ฉันอยู่กับสีน้ำตาลที่ห้องฆ่าเชื้อ ไม่น่าจะเป็นเขาเหลือแค่สีม่วง น่าสงสัยเพราะคนอื่นมีเพื่อนยืนยันหมดเลยนะฮะ น้ำเงินโดนไป2โอเค ก็ยังได้อยู่ เพื่อนกดปุ่มแน่เลย ปิดไฟก่อน สีน้ำเงินไปไหน สีน้ำเงินไปไหน ไปไหน โอ้ สีแดงกดปุ่ม กดทำไมเฮ้ย เขาปฏิเสธเร็วมากเลยครั้งที่แล้ว บอกว่าไม่ใช่ฉันตอนที่ report ร่างน่ะ โอเคโหวตสีน้ำเงิน เป็นครั้งแรกที่ผมพูด <laughs> เพื่อนไม่คิวอ่ะ เพื่อนไม่คิว